ย้อนคำให้การปอตนุภัทรเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ปอเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเรือลำเดียวกับน้องแตงโมเปิดเผยว่า ก่อนเกิดเหตุนั้นเป็นช่วงที่ล่องเรือกลับจากไปถ่ายรูปบริเวณสะพานพระราม 8 และมาพบว่าช่วงที่น้องแตงโมหายไปนั้น คือช่วงบริเวณสะพานพระราม 7 เมื่อเวลา 22:40 น.ของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปอบอกว่าตัวเองไม่ได้ขับเรือและก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ คนขับเรือคือเบิร์ดและอ้างว่าแซนนั้นเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เดี๋ยวไปดูคำให้การของปอครับ
ผมไม่เห็นเลยครับ
ทำไมถึงไม่เห็นเรือมันไม่ได้ลำใหญ่มากนะ เมื่อกี้เขายังอยู่หัวเรืออยู่เลย
position ของผมครับผมยืนอยู่ข้างหน้านะถ้าพี่หนุ่มไปนั่งเรือครับจุดที่นั่งเรือสบายที่สุดคือช่วงหัวเรือเรายืนข้างหน้าแล้วเรา take view ไปข้างหน้าเพราะเราดูวิวกับลมที่
ต่อมาภายหลังจากมีการจำลองเหตุการณ์น้องแตงโมตกเรือเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2568 ปอตนุภัทรและแซนวิสาพัฒน์พร้อมทนายความก็ออกมาแถลงชี้แจงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีการจำลองเหตุการณ์ตกเรือ
แต่ไม่ใช่ดีดตัวออกจากเรือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตำแหน่งเนี่ยที่เราคิดว่าควรจะเป็นเนี่ยคือตกเสร็จแล้วเกาะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเรือเนี่ยมันจะมีใบพัดเราเชื่อว่าตรงนี้มันจะดูด
ที่ ปอได้กล่าวว่าน้องแตงโมนั้น ตกเรือไปและไปเกาะบริเวณฝั่งเครื่องยนต์ ที่มีใบพัดไว้ประมาณ 10 วินาที และขาก็ยื่นมาถึงเครื่องยนต์ ปอเชื่อว่าแตงโมถูกดูดไปในบริเวณดังกล่าวก่อนที่จะหลุดออกจากเรือไป นี่คือคำให้การทั้งสองครั้งของปอตนุภัทรที่ไม่ตรงกัน ยืนกรานอย่างหนักแน่น ว่าน้องแตงโมนั้น เสียชีวิตด้วยการถูกใบพัดเรือและจมน้ำตาย คุณ ช่างเป็นเพื่อนที่น่ารักจังเลย